วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไฟท้ายรถยนต์มิราจนะครับ ถ้าไฟท้ายขาดนะครับ ไฟเบรกขาดเนี่ย จะทำให้เกียร์รถกระตุกได้นะครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับเข้ามาใกล้ครับ เข้ามาใกล้ครับ น็อตหนึ่งตัวนะครับ น็อตตัวที่สอง ก็จะดึงออกมาตรงๆเลยนะ จะมี ลักษณะนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ไฟเบรกจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ขาดเรียบร้อยนะครับดำ ก็ใส่ต่อไม้เข้าไปนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวเยื้องนะครับ เขี้ยวบนเขี้ยวล่าง ไม่มีทางผิดครับ ใส่ไปเลยเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนง่ายๆ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับรถยนต์มิราจแอททราจนะครับ แล้วก็ประกอบ น็อตเข้าไปสองตัวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเหยียบเบรกให้ดูนะครับ ไฟหรี่ โอเค เรียบร้อยครับ